สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมอยู่บริเวณพื้นที่ของ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดของสถานีบางซ่อนนะฮะ ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตบางซื่อในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมาทำคลิป รีวิวการเดินจากบริเวณจุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีบางซ่อนตรงนี้ครับแล้วก็จะไปยังจุดเชื่อมต่อนะฮะเนี่ยครับจุดเชื่อมต่อตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะไปยัง จุดเชื่อมต่อ อของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับก็คือสถานีชื่อเดียวกันนะครับก็คือสถานีบางซ่อนฮะ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีม่วงนะครับเนี่ยตรงด้านนี้นี่มีป้ายด้านหน้าที่เขียนนะครับ ก็จะมีจุดของถนนประชาชื่นนะครับแล้วก็เดินตรงไปนี่ก็จะเป็นจุดของรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางซ่อนฮะ แล้วก็ตรงไปด้านหน้าอีกนะครับก็จะเป็นจุดของถนนนะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับ ส่วนตรงด้านขวาตรงนี้ก็จะมีจุดของป้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นป้ายบอกนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะก็จะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ใกล้กันนะครับสำหรับจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะเอาครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินนะครับให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นการเดินในระยะทางที่ไม่ไกลนักนะครับสำหรับ จุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าทั้งสองสายครับไม่ว่าจะเป็นสายสีแดงแล้วก็สายสีม่วงนะครับใช้ชื่อเดียวกันนะครับก็คือสถานีบางซ่อนนะฮะ เนี่ยครับจุดของด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดของถนนนะครับ ก็จะเป็นจุดของถนนกรุงเทพนนทบุรีนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับผมมาถ่ายคลิปตอนช่วงหลังหกโมงเย็นฮะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับเนี่ยมาถึงแล้วครับสำหรับจุดทางที่จะขึ้นไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีบางซ่อนครับ ปัจจุบันนี่ก็อัตราค่าโดยสารนี่ก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับ การนั่งรถไฟฟ้านะฮะ เนี่ยส่วนรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่ค่าโดยสารนี่ก็จะเริ่มต้นที่ สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็จะไม่เกิน ยี่สิบ บาทส่วนสายสีแดงเนี่ย จะคงที่ไว้ที่ ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นแผนที่การเดินรถของ รถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรมหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเนี่ยจุดตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ ก็คือจุดของสถานีบางซ่อนนะแล้วก็สามารถเดินทางไปยังจุดต่างๆได้นะเนี่ยเส้นทางหลากหลายนะครับศูนย์ราชการนนทบุรีกระทรวงสาธารณสุข สะพานพระนั่งเกล้าไซม้านะครับบางรักใหญ่สามแยกบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีคลองบางไผ่นะ ก็อยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดนนทบุรีนะฮะ เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้นี่ก็จะมีผู้โดยสารนี่มาใช้บริการกัน พอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเลิกงานนะฮะ เนี่ยก็จะมีจุดของบันไดทางขึ้นนะครับก็มีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็เป็น บันไดเดินขึ้นธรรมดานะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับใครที่ สะดวกอย่างไหนนี่ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะฮะ ก็สำหรับบันไดเลื่อนนี่สำหรับเฉพาะจุด ทางขึ้นเท่านั้นนะครับ เนี่ยสำหรับบันไดเลื่อนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีบางซ่อนนะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นวันธรรมดานะครับเป็นช่วงเลิกงานของ หลายคนนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะฮะ นะครับก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับจุดทางเดินสกายวอล์กนะฮะ ที่จะไปยังจุดของสถานีบางซ่อนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเนี่ยป้ายด้านหน้า มี พิกัดนะครับบอกให้เลี้ยวซ้ายไปนะฮะ เนี่ยก็เดินตรงไปด้านนี้นะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังจุดของสถานีนะครับ ก็จะเป็นจุดของที่จำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะ ก็สำหรับจุดของทางเดินเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยเปิดให้บริการครั้งแรกเนี่ย ก็เป็นช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เปิดให้บริการพร้อมกับที่รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยให้บริการแก่พี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีม่วงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเปิดให้บริการก่อนนะครับจะเปิดให้บริการตอนเวลาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับส่วนสายสีแดงเนี่ยจะเปิดในช่วงโควิดนะครับช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเดินสกายวอล์กนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับเนี่ยสังเกตนะว่าจะมีพวก รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกรถยนต์วิ่งผ่านสัญจรไปมานะฮะ แล้วก็ตรงฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะมีตลาดในช่วงเย็นนะครับก็จะมีขายของกินมากมายนะครับผู้คนก็จะมาเดินซื้อของกินในช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินตรงไปนะครับก็เพื่อจะไปยังจุดของ ที่จำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางซ่อนนะครับมีป้ายบอกตลอดทางนะฮะ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่เดินในระยะทางสั้นๆนะครับเดินไม่ไกลมากนะฮะ ก็จุดตรงนี้นี่จะเป็นจุดของเขตบางซื่อในกรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเดิน ขึ้นบันไดด้านบนนะครับนี่จะถึงแล้วครับสำหรับ จุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางซ่อนครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับทั้งสายสีแดงและสายสีม่วงครับ ใช้ชื่อสถานีบางซ่อนเหมือนกัน ก็ไม่สับสนนะครับจำได้ง่ายๆเพราะว่าใช้ชื่อเดียวกัน นี่ครับก็มาถึงแล้วนะครับ สำหรับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นจุดของสถานีบางซ่อนนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะฮะ เนี่ยครับใครจะเดินทางไปทางนนทบุรีนี่ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกซื้อกับ ทางด้านของเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถซื้อกับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้ครับตรงด้านหน้าตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้านะครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับใช้เวลาเดินในระยะทางสั้นๆนะครับ ไม่เกินห้านาทีนี่ก็เดินถึงแล้วนะฮะ แต่คลิปนี้นี่ผมก็เดินแบบเรื่อยๆนะครับพาชมบรรยากาศข้างทางบ้างนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสายนะครับก็คือสายสีแดงแล้วก็ สายสีม่วงนะครับ เดินในระยะทางใกล้ๆครับเดินกันแบบสั้นๆไม่ไกลมากนักนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของ จุดเชื่อมต่อครับระหว่างรถไฟฟ้าสองสายก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีบางซ่อนก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ